สำหรับพี่นะ พี่ถือว่าพี่มีความสุขนะคะที่อยู่ในที่ดินผืนนี้ เนื่องจากว่าเมื่อก่อนนะพี่จะทานผักอะไรพี่ก็จะมีความกังวล พี่เคยอยากทานน้ำมะระ แต่พี่ก็รู้ว่าอีสารเคมีเยอะ แล้วก็ที่บ้านก็ปลูกเอง แล้วก็มีการทำน้ำมะมะระปั่นสับปะรดกิน ก็ทำให้เรามั่นใจขึ้นนะคะ ก็มีปลูกจินจูชาย ปลูกกุหลาบอ๋อแล้วก็เราก็มีการปลูกกุหลาบ แล้วเราก็ทำน้ำกุหลาบ ทำแยมทำอะไรเอง ถือว่าชีวิตที่นี่สำหรับวัยปลดเกษียณ พี่ถือว่าดีนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำงานมากอากาศที่นี่ ถ้าหน้าหนาวดีมากเลย แต่หน้าร้อนก็ก็ร้อน แต่อย่างน้อยเขาก็ยังมีลมพัดไปมาเนี่ย แล้วก็มีริมน้ำตอนเย็นเราก็จะมีการเลี้ยงปลา แถวเนี้ยก็จะมีปลาแล้วก็ให้อาหารปลาเกือบทุกวันค่ะ เป็นชีวิตที่ที่ดีอ่ะ เพราะว่าพี่เคยพูดกับคนว่า แก่แล้วไม่ควรจะย้ายบ้าน แต่ตัวพี่อะทำเอง คือพี่ย้ายเมื่อตอนไอตอนนี้พี่หกสิบเก้าน่าจะเริ่มสร้างบ้านตอนหกสิบหกก็ถือว่าอายุเยอะแล้ว การที่จะเปลี่ยน เปลี่ยนไอ้สิ่งแวดล้อมใหม่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ที่ค่อนข้างจะไม่ดีสำหรับคนสูงอายุ แต่สำหรับพี่พี่ว่าพี่ก็คิดไม่ผิดที่มาอยู่ที่นี่ อยู่สบายแล้วก็ไม่ต้องยุ่งกับคนเยอะๆค่ะ เพื่อนที่มาทุกคนเขาบอกสวยมาแล้วก็ทุกคนก็อยากจะมาอีก แล้วก็คนก็จะชอบ แล้วก็บ้านเราก็มีแม่ครัวทำกับข้าวอร่อยเลี้ยงทั้งวัน <laughs> ค่ะ คนก็จะจะชอบ เอ่อที่เลือกนครปฐมเพราะว่าถ้าเทียบแล้วการขับรถจากกรุงเทพของพี่อ่ะแค่ขับตรงมาแล้วเลี้ยวอีกเลี้ยวเดียวอ่ะคือการเดินทางค่อนข้างสะดวกถนนถือว่าโอเค ถ้าพี่เลือกเดินทางเช้าๆนี่รถไม่ติดเลย ตอนที่มาใหม่ๆนี่รถไม่ติดแต่ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มมีรถติดแล้วพี่ก็เลยเลือกตัวเองว่าอ่ะเราออกจากบ้านเช้าหน่อย เราจะได้ไม่เจอรถติด ส่วนจังหวัดอื่นที่พี่เคยคิดอยากจะไปก็คืออุทัยธานี ชอบทุกอย่างเลย เสียอย่างเดียวคือไกล เคยไปดูแล้วด้วยตัดสินใจจะซื้อไม่ซื้อซื้อไม่ซื้อ ในที่สุดก็ไม่ซื้อเพราะมันขับรถตั้งจากกรุงเทพประมาณเกือบสี่ชั่วโมง พี่คิดว่าพี่กะขับไม่ไหว นอกจากว่าพี่จะไปอยู่โดยไม่ได้กลับกรุงเทพเลย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ พี่มีบ้านสองหลัง ก็มาเลือกตรงเนี้ยคิดว่านครปฐมสำหรับพี่ ก็คือนครปฐมอ่ะมันก็มีราชบุรีเวลาเราไปเที่ยวเราไปได้ไปกาญก็ได้ไปสุพรรณก็ได้ คือเวลาเราจะเที่ยว one day trip เนี่ยเราก็สามารถ ไปแถวๆนี้ได้มีร้านอาหารเยอะ ค่ะ อืม